ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมา ทำ คลิป เป็นคลิปเกือบสุดท้ายนะครับ ถ้าใครหาคลิปไม่เจอก็ให้เข้ามาที่หน้าช่องนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคลิปวิดีโอเอานะครับ ก็แอดลงไว้ให้เกือบหมดแล้วนะครับแอดลงไว้ให้เกือบหมดแล้ว ก็แอดเพิ่งดูนะครับหนังสือพรเทพนะหนังสือพรเทพ เข้าเด่นบนล่างมาสองงวดติดแล้วนะครับหน้าปกเนาะ ก็เห็น เอฟ ซี ถามหาก็ เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็โอ้โหเข้าบนล่างสองงวดติดเลยนะครับ สองงวดติดเลย ก็แอดก็ไม่ได้ดูนะครับแอดก็ไม่ได้ดู ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักหน่อยนะครับคำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความปรารถนาดีจากช่อง เอช chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลย สำหรับใบตรวจ คำชะโนดนะครับ ก็เด่นหน้าปกนะครับเด่นหน้าปกให้ไปที่ สามกับหกนะครับสามกับหก สามก็จะมีสามหนึ่งนะครับ สามหนึ่งสามสองนะครับ สองแล้วก็สามเก้านะครับ ส่วนหกนะครับก็จะมีหกหนึ่งนะครับ หกสองนะครับแล้วก็หกเก้านะครับหกเก้า โอ้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วไม่เข้านะครับงวดที่แล้วไม่เข้า อืมสี่หกนะครับสี่หกหกสี่นะครับไม่เอาหกห้านะครับ ก็หลุดนะครับงวดที่แล้วเนาะ นานๆจะเข้าทีนะครับนานๆจะเข้าที วันนี้ชน ชนไหมนี่นะครับ สามสองสองสามนะครับชนเนาะ สามสองสองสามสามเก้าไม่มีนะครับสามหนึ่งไม่มีนะครับออกแล้วนะครับ หกหนึ่งนะครับหกหนึ่ง หกสองไม่มีนะครับหกเก้าไม่มีก็สามสองครับหกหนึ่งนะครับ เน้นที่สามสองกับหกหนึ่งเนาะ ก็มาดูที่เด็ดของเรานะครับ เด่นล่างเนาะ เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เทพทันใจนะครับ เทพทันใจ วันนี้ได้สามห้าเก้านะครับ สามห้าเก้า ก็งวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดที่แล้ว กราบขอประทานอภัยนะครับ ก็เป็นสัญจรเนาะ สัญจรนะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ ออกสามหนึ่งนะครับ เอสก็ว่ามันจะมาสี่หนึ่งนะครับ ออกสามหนึ่งนะครับ คนก็ซื้อสองหนึ่ง ก่อนนี่ สามห้าเก้านะครับ สามห้าเก้า สำหรับเด่นล่างวันนี้เนาะ แม่นนะครับ เข้ามาหลายงวดติดเนาะ ก็นี้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เข้ามาเกือบทุกงวดนะครับ วันนี้ก็เข้าหกสามนะครับ วันนี้ก็เข้าห้าศูนย์นะครับ วันนี้ก็เข้ามาคู่เลยนะครับ สองหกหกสองนะครับ วันนี้ก็เข้าแปด ให้เข้าเก้านะครับ ออกเก้าหนึ่งเนาะ วันนี้ เข้าสองนะครับ เข้าสอง วันนี้เข้าสองศูนย์นะครับ วันนี้น่าจะเป็นสองหกนะ ใช่ป่ะ สอง สองศูนย์ สองศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์น่าจะเป็นศูนย์หกเนาะ ใช่ไหม วันนี้หลุดนะครับ ศูนย์หกเนาะ ศูนย์ อ๋อวันนี้หลุดครับ วันนี้หลุดเนาะ วันนี้หลุดนะครับ วันนี้เข้าสองศูนย์นะครับ วันนี้ก็เข้าแปดเจ็ดนะครับ ก็เข้าเดินดีอยู่นะครับ ของเขาเดินดีเดินดี เดินยาวด้วยครับ โอ้วันนี้สามห้าเก้านะครับ สามห้าเก้า เด่นไปที่สามห้าเก้านะ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างเนาะ เรามาดูลากมะเดื่อนะครับ ลากมะเดื่อ เด่นลากมะเดื่อนะครับ ห้ากับสองนะครับ ห้ากับสอง เดี๋ยวนี้ต้องเน้นสองตัวนะ เมื่อก่อนฟันแค่ตัวล่างตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้ มาสองตัวนะครับ เด่นที่ห้าเนาะ ห้า ยามเช้าให้เด่นที่ห้านะครับ ยามเช้าชอบจะจะเลื่อนหนึ่งตำแหน่งนะครับ จะเลื่อนหนึ่งตำแหน่ง ตรงวันที่แล้วให้ห้านะวันที่แล้วให้ห้า ออกห้าหกนะครับวันที่แล้ว วันที่แล้วให้ห้านะครับ ออกห้าหก สี่แฉกเข้านะสี่แฉกเข้าห้าหกนะสี่แฉก ก็นี่นะยามเช้าเข้าหกนะเข้าตรงๆมาสองงวดติดแล้วนะครับยามเช้า สี่แฉกก็เจ็ดหกนะไม่เข้านะเจ็ดหก มา เข้าฟ้าบันดาลนะจับคู่นะหก หกห้านะหกห้า นี่ วันที่หนึ่งสิงหา แปดห้าสองเปล่านะก็มานะแปดห้าสองเนาะ ล่างห้าศูนย์เนาะใช่ สามสองสี่สามสองสี่สองหก แปดห้าสองเนาะก็เข้าเนาะ เข้าดีนะแปดห้าสอง ห้าศูนย์นะ ก็เข้าไปที่สองเนาะ เข้าไปที่สองนะ ยานาคราชก็เข้าเนาะ แปด นี่สามสองสี่ สองนี่ชอบมาหนึ่งแต้มนะ ต้องบวกไปหนึ่งแต้มนะยามเช้าไปแล้ว ต้องบวกสองแบบนี้ครับ เราชอบมานะยามเช้า อันนี้สองสี่หก เนี่ยบวกแต้มลดแต้มนะ สี่ เก้าหนึ่งเนาะ ลากมันเดือเข้าไปที่เก้าเห็นไหมครับลากมันเดือเข้าไปที่เก้าเนาะ ดูย้อนหลังแค่นี้พอเนาะ นี่ก็สามสองสี่สองหกเข้ามาทั้งสี่ทั้งหกนะ ลากมันเดือเห็นไหม เดินดีนะลากมันเดือ สามสองสี่ สองหก เข้าดีนะเข้าดีลากมันเดือ น้อยมาหนึ่งตัวอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัว บนล่างนะบนล่าง วันนี้ก็เจ็ดกับแปดมาที่แปดนะ อันที่แปด วันนี้สองกับสี่สี่กับสองนะสี่กับสอง เอาสี่อ๋อวันนี้ห้ากับสองนะครับสี่กับสองงวดที่แล้วเนาะ สองแปด ห้าไอ้สามห้าหก สามห้าหก สามหนึ่งนะครับ อ๋อวันนี้หลุดนะครับสามห้าหก สามหนึ่ง วันนี้หลุดนะครับไม่เข้าเนาะ ไม่เข้าทั้งสองตัวเลยนะครับ มาเข้ายามเช้านะมาเข้ายามเช้าเนาะ ใครจะดูเต็มหน้านะใครจะดูเต็มหน้าแอดให้ดูเต็มหน้านะ ใครจะดูเต็มหน้าเนาะ แต่ท่านใดจะถ่ายเต็มหน้านะ ใครจะดูเต็มหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ใหม่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ก็ใครสนใจผลิตภัณฑ์ของช่องก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับในผลิตภัณฑ์พวกหนังสือพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ใครสนใจสมัครสมาชิกช่องนะครับก็กดเข้าไปที่หน้าช่องนะครับสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เดือนละไม่กี่บาทนะครับก็สนใจสมัครก็เข้าไปสมัครได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ